ดาราของร้านเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟมีหมูมีเนื้อให้เลือกถั่วงอกผักบุ้งลูกชิ้นเนื้อสดเนื้อเปื่อยจะอยู่ในหม้อรสชาติจะปรุงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วช่วงโควิดต้องข้าวแล้วสร้างแบรนด์ใหม่เป็นกะเพราเจ้าคุณความคึกคักมันกลับมาถ้าผมไม่ตัดสินใจปรับตัวตอนนั้นตอนนี้ผมแย่แล้ว ก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าคุณสูตรเด็ดน้ำซุปของเราต้มด้วยสมุนไพรเจ็ดชนิดก่อนที่เราจะต้มไปเผาไฟคั่วให้น้ำมันระเหยเขาออกมาต้มกับกระดูกใส่เครื่องปรุงรสเวลาที่ตักขึ้นมารสความหอมของน้ำมันอวนอยู่ในปากดาราของร้านเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟมีหมูมีเนื้อให้เลือกถั่วงอกผักบุ้งลูกชิ้นเนื้อสดเนื้อเปื่อยจะอยู่ในหม้อรสชาติจะปรุงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกตัวหนึ่งก๋วยเตี๋ยวเรือพรีเมียมถ้าเป็นหมูใช้คุโรบุตะสไลด์เป็นเนื้อใช้ริบอายออสเตรเลียสไลด์แล้วก็เนื้อฮิมาวาริเนื้อสายพันธุ์ญี่ปุ่นแล้วก็ทานกับกากหมูเป็นสูตรที่ทำเองทำทุกวันจำนวนเยอะหลายสิบกิโลตัวนี้แพ็คส่งไปรษณีย์ได้ทั่วประเทศเลย ช่วงโควิดรอบแรกเปิดร้านแปดโมงจนถึงสี่โมงเย็นขายได้ไม่ถึงพันเรามีค่าใช้จ่ายมันก็ท้อขายไม่ได้เลยคิดพัฒนาตัวหม้อไฟแบบส่งไปรษณีย์ได้เอาน้ำซุปเคี่ยวให้เป็นหัวเชื้อมาทำ frozen ในถุงสูญญากาศหมูสไลด์เนื้อสไลด์ลูกชิ้นแพ็คใส่ลังโฟมใช้ส่งไปรษณีย์แบบรักษาความเย็นทำให้หม้อไฟเจ้าคุณนะครับได้เดินทางไปทั่วประเทศขายได้ครับยังรอดไม่ได้ มันได้เป็นรอบๆมันก็ยังไม่พอค่าใช้จ่ายเพราะคนไม่เน้น Delivery ก๋วยเตี๋ยวการกินก๋วยเตี๋ยวที่บ้านมันไม่อร่อยต้องมาข้าวละต้องมาเป็นอาหารจานเดียวเข้าถึงคนที่ทำงานอยู่ที่บ้านสั่ง Delivery กินง่ายกินจบมื้อเดียวด้วยความช่วยเหลือของเพื่อนในวงการร้านอาหารในกลุ่มของ Makro ก็แนะนำเอาซอสกะเพราไปทำกะเพราขายดูไหมเพื่อนผมทั้งสอนวิธีการทำเตรียมน้ำซอสให้ตอนนี้สร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมาอีกแบรนด์หนึ่งเลยเป็นกะเพราเจ้าคุณความคึกคักมันกลับมาเป็นปกติยอดของการขายกะเพราเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของร้านแล้วครับตอนนี้ถ้าผมไม่ตัดสินใจปรับตัวตอนนั้นตอนนี้ผมแย่แล้ว การที่พวกเราผู้ประกอบการร้านอาหารได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของ MakroHoReCaAcademy ให้ผู้ประกอบการร้านอาหารได้เจอกันเรียนด้วยการช่วยเหลือกันให้กำลังใจกันได้ประโยชน์กันจริงครับอยากจะฝากให้ผู้ประกอบการหรือยังไม่ได้เป็นผู้ประกอบการอยากได้ความรู้เกี่ยวกับวงการร้านอาหารง่ายๆแค่ติดตาม MakroHoReCaAcademy เรียนฟรีหลักสูตรฟรีมีหลักสูตรตั้งแต่เริ่มซื้อของยันเปิดร้านได้ทุกคนได้ประโยชน์แน่นอนครับ ขอฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าคุณนะครับร้านอยู่ที่ปากน้ำถนนสายลวดสมุทรปราการเปิด แปดโมงจนถึง สี่โมงครึ่งทุกวันสั่ง Delivery ได้ครับมีอยู่ในทุกแพลตฟอร์มนะครับถ้าลูกค้าต่างจังหวัดอยากจะลองทานก็ติดต่อมาได้เลยครับ inbox มาที่เพจก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าคุณผมพร้อมที่จะส่งความอร่อยให้เพื่อนๆได้ทั่วประเทศนะครับ